ช่วงนี้ต้องระวังโรคไข้เลือดออกมือสองค่ะ โรคร้ายที่ทำร้ายคนในครอบครัวคุณได้ จะมีอาการเป็นอย่างไรมาเช็ครายละเอียดกันค่ะ หลายๆคนนะคะก็คงจะได้ยินนะคะคำว่าไข้เลือดออกมือสองค่ะ ก็คงจะคิดว่าเอ๊ะมันเหมือนกับโรคไข้เลือดออกหรือไม่ตอบเลยนะคะว่าไม่เหมือนค่ะ เนื่องจากว่าไข้เลือดออกมือสองนะคะ ไม่ใช่เป็นการติดเชื้อไวรัสเดงกี่ค่ะ แต่เกิดจากการที่มีคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดนะคะ เป็นโรคไข้เลือดออกแล้วคนคนนั้นค่ะ หรือว่าตัวเรานั่นเองมีอาการของไข้เลือดออกมือสองนั่นก็คือมีอาการทางจิตใจตามมานั่นเองค่ะ โดยอาการของไข้เลือดออกมือสองนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ปวดศีรษะนะคะ อ่อนเพลียไม่มีแรงนะคะ เกิดจากภาวะความเครียด จากการที่มีความกังวลที่คนใกล้ชิดของคุณนั้นเป็นไข้เลือดออกนั่นเอง นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็อาจจะมีอาการอ่อนเพลียจนขนาดเป็นลมได้นะคะ จากการที่ต้องเฝ้าไข้หรือมีความกังวลเป็นอย่างมากนั่นเองค่ะ การรักษาโรคไข้เลือดออกมือสองที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันไม่ให้คนใกล้ชิดและตัวคุณเองเป็นโรคไข้เลือดออกนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันนะคะ แหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย การกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย หรือการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออกนั่นเองค่ะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ และจะทยอยตอบคำถามให้ในคลิปถัดไปอย่าลืมคอยติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ